แนะนำวิธีจองคิวหลุดถ้ำนาคา การจองคิวขึ้นชมถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนม ต้องจองผ่านแอป QueQ ซึ่งปัจจุบันเดือนตุลาคม 2565 เปิดให้ขึ้นชมได้วันละ 700 คน โดยสามารถจองล่วงหน้าได้ถึง 60 วัน โดยระบบจะแสดงวันใหม่ ให้กดจองได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของทุกวัน ซึ่งมักจะเต็มจำนวนอย่างรวดเร็วในวันที่เป็นวันหยุด แต่ก็มีบางท่านที่มีเหตุจำเป็นไม่สามารถเดินทางในวันที่จองไว้ได้ จึงกดยกเลิก ซึ่งก็มีเกือบทุกวัน ระบบจะปล่อยคิวที่มีผู้ยกเลิก ในเวลาเที่ยงคืน 5 นาทีของทุกวัน โดยจะเปลี่ยนคำว่า เต็มแล้ว เป็น เหลืออีกจุดจุดจุดคน ตามจำนวนคิวที่มีผู้กดยกเลิก ฉะนั้น ท่านที่ยังไม่ได้จองคิวไว้ หรือจองคิวยังไม่ได้ จะมีโอกาสที่จะจองคิวที่มีผู้กดยกเลิก ได้ด้วยช่องทางนี้ หรือที่เรียกว่า จองคิวหลุด ซึ่งมีโอกาสทำได้ทุกคืน จนกว่าจะถึงวันเข้าพื้นที่ แต่อาจมีผู้รอใช้โอกาสนี้หลายคนด้วยกัน วิธีที่จะทำได้สำเร็จคือ ให้กรอกข้อมูลล่วงหน้าไว้ให้ครบ แล้วไม่ต้องปิดแอป เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน 3 นาที ก็เปิดหน้าจอแอปนี้ขึ้นมา แล้วเฝ้ามองตัวเลขเวลาของมือถือ เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน 5 นาที ให้กดไอคอนปฏิทิน แล้วเลือกวันที่ที่ต้องการ ถ้ามีการกดยกเลิกคิว ระบบจะแสดงข้อความว่า เหลืออีกจุดจุดจุดคน ให้กดเลือก แล้วกดต่อไป แล้วกดเลือกช่วงเวลา แล้วกดยืนยัน อย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าสำเร็จก็จะได้บัตรคิว ถ้าไม่ทัน ระบบจะขึ้นข้อความว่าจำนวนคิวที่เหลือไม่พอ แสดงว่าวันนี้ไม่สำเร็จ ถ้าเราไม่ละทิ้งความพยายาม โดยการทำเช่นนี้ทุกคืน โอกาสที่จะได้คิวก็มีสูง วิธีนี้ใช้ได้ผลดีสำหรับการจองคิวหลุดประมาณไม่เกิน 5 คน ถ้ามากกว่านี้อาจต้องแบ่งเป็น 2 คืนคืนละ 3-5 คน เพราะจำนวนคิวหลุดแต่ละคืน อาจมีบ้าง ไม่มีบ้าง มากน้อยต่างกัน แล้วแต่การตัดสินใจของผู้กดยกเลิก